สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะทั้งทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube Channel เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยนะจะเป็นคลิปเรื่องของฮวงจุ้ยแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยถามกันเยอะเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้อยากเห็น <laughs> ไปดูฮวงจุ้ยที่ไหนเนี่ยนะมีแต่คนถามว่าดูเรื่องนี้ได้ไหมนะครับเรื่องดาว9ยุคนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเข้าดาว9ยุคเนี่ยเดี๋ยวนิดนึงคือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อช่องนะไม่เอาชื่อช่องโหราภาษากฎหมายแล้วนะเพราะว่าผมเป็นทนายก็จริงอ่ะแล้วก็ยังเป็นอาชีพหลักอยู่นะแต่ว่า <laughs> พอดีหลายคนคอมเมนต์ว่าไม่ต้องพูดเรื่องกฎหมายก็เลยทำให้มันไม่ตรงกับวัตถุประสงค์แรกที่ตอนทำมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ได้คุยเรื่องกฎหมายแล้วจะมาคุยเรื่องดวงชะตากับฮวงจุ้ยอย่างเดียวนะครับแล้วก็เรื่องอื่นที่เกี่ยวกับดวงชะตาเนี่ยนะก็เลยว่าจะเปลี่ยนช่องแต่ว่าจะเป็นชื่อช่องอะไรนั้นเดี๋ยวก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะเรื่องของฮวงจุ้ยวันนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของดาว9ยุค ดาว9ยุคเนี่ย มันคืออะไรก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า คือโหราศาสตร์จีนเนี่ยผมเองก็ ไม่ได้ถึงขนาดกับเก่งกาจเรื่องโหราศาสตร์จีนอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าดาว9ยุคเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของศาสตร์โหราศาสตร์จีนนะครับแล้วเขาก็ใช้เรื่องของดวงดาวเหมือนกันเหมือนโหราศาสตร์ไทยนี่แหละใช้ดาว ทั้ง9ดวงในการพยากรณ์นะครับแต่ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้พลังงานมากกว่าทีเนี้ย ดาว9ยุคเนี่ยวิธีการใช้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องรู้ความหมายของดาวทั้ง9ดวงก่อนนะครับว่าดาวทั้ง9ดวงเนี่ยมันมีความหมายเนี่ยยังไงบ้าง ดาว9ดวงเนี่ยมันจะไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยที่มีบทกลอนให้ท่องนะครับโหราศาสตร์จีนมันไม่ได้เป็นบทกลอนแบบนั้นแต่ว่าโหราศาสตร์จีนก็จะมีความหมายของมันอยู่ทีนี้ การใช้ดาวเนี่ย ของฮวงจุ้ยนะครับมันมีสองสำนักดีกว่าเอาเงี้ยสองสำนักใหญ่ๆนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ก็คือแบบเหี่ยงคงกับแบบซำงวนนะครับในแบบเหี่ยงคงเนี่ย เขาจะให้ความหมายของดาวลงไปเลยนะครับว่าดาวเลข1เนี่ยนะครับหมายถึงบัณฑิตดาวเลข2หมายถึง เจ็บป่วยนะครับดาว3เนี่ยหมายถึงการทะเลาะวิวาทดาว4เนี่ยหมายถึงดาว4หมายถึงบัณฑิตโทษทีดาว1เนี่ยคือปัญญานะครับ4เนี่ยบัณฑิต5ดาว5คือวิบัตินะครับดาว6เนี่ยคือขุนนางดาว7เนี่ยคือโจรนะครับดาว8ก็คือโชคลาภดาว9ก็คือมงคลยินดีนะครับหรือความมั่นคงก็ได้นะครับอันนี้คือแบบเหี่ยงคงแล้วเวลาใช้เนี่ย นะครับเขาก็จะเอาดาวเนี่ยเอาบ้านของเราเนี่ยนะตีเป็น9ช่องนะครับ9ช่องนี้ก็คือเอาตัวบ้านของเราทั้งหลังเนี่ยนะเฉพาะชั้นเฉพาะแต่ละฟลอร์แต่ละชั้นเนี่ยนะวางลงไปเลยนะครับให้มันเต็มพอดีกับดาวทั้ง9ช่องนี้อย่างตัวอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเอาไปเลยแล้วก็ ดูว่าส่วนต่างๆของบ้านเนี้ยนะครับ ไปอยู่ในช่องไหนของทั้ง9ช่องนะครับเราก็จะมีการเอาดาวเข้าไปใส่ทีนี้การเอาดาวเข้าไปใส่เนี่ยมันจะต้องรู้วิธีการเหินดาวก่อนว่าดาวเนี่ยมันเหินกันยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงวิธีง่ายๆในการเหินดาวให้ฟังนะครับ ทีนี้ดาว9ช่องเนี่ยเอาบ้างเราไปวางทาบในช่องทั้ง9นี้นะครับแล้วก็ดาวใส่ลงไปทีนี้ในแบบเหี่ยงคงเนี่ยนะครับก็จะเน้นดูที่เลข8และเลข9เนี่ยต้องดีนะครับดูยังไงนะครับท่านก็จะเห็นว่าในช่องนี้มันมีในแต่ละช่องมันมีตัวเลข3ดวง3ตัวเลขนะครับก็จะมีตัวเลขด้านล่างตัวเดียวแล้วก็ด้านบนมี2ตัวนะครับตัวเลขด้านล่างเนี่ยตรงนี้มันเป็นตำแหน่งดาวนะครับที่อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับส่วนตัวเลขด้านบนที่มี2ตัวเนี่ยเป็นตัวที่เราใช้ในการวางฮวงจุ้ยเป็นหลักเลยนะครับ ตัวด้านซ้ายเนี่ยนะครับเขาเรียกตัวบารมีตัวด้านขวาเนี่ยเขาเรียกโชคลาภนะครับ บารมีเนี่ยนะปกติแล้วเนี่ยดาวบารมีดีๆจะต้องอยู่ด้านหลังของบ้าน นะครับส่วนโชคลาภเนี่ยที่ดีๆเนี่ยจะต้องอยู่ด้านหน้าของบ้านเข้าใจตามนี้นะ <laughs> บารมีดีๆต้องอยู่ด้านหลังของบ้านโชคลาภดีๆต้องอยู่หน้าบ้านของบ้านเพราะอะไรเพราะบารมีเนี่ยคือสิ่งที่เราเอาไว้พักพิงนะครับเอาไว้ให้เราไว้หนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ด้านหลังเพื่อที่จะหนุนได้พักพิงได้เวลาเหนื่อยแล้วพักมันลงไปได้เนี่ยบารมีต้องเข้มแข็งส่วนโชคลาภเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนลมน้ำเนี่ยที่มันวิ่งเข้ามาโชคลาภเข้าหาตัวเพราะฉะนั้นต้องไปอยู่หน้าบ้านต้องเปิดรับให้ดีๆโชคลาภจึงต้องอยู่ด้านหน้า นะครับทีนี้เหี่ยงคงเนี่ยเขาก็จะเน้นเลข8กับเลข9เพราะว่าเลข8หมายถึงโชคลาภถูกไหมนะครับเลข9เนี่ยหมายถึงความยินดีความสำเร็จความเป็นมงคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลข9อยู่ในตำแหน่งบารมีจะดี โชคลาภอยู่ในตำแหน่งเลข8โชคลาภอยู่ในตำแหน่งโชคลาภเนี่ยจึงจะดีนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ย ดาว9ยุคเนี่ยมันจึงใช้ค่อนข้างยากเพราะว่าบางทีการหาตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆแล้วบ้านของเราเนี่ยจะมีเลข8หรือเลข9อยู่ตรงไหนเนี่ยครับบางทีก็ต้องไปวัดกันว่าบ้านเราอยู่ในองศาไหนแล้วก็ต้องมีการเหินดาวให้ได้ด้วยนะครับ ทีเนี้ย ดาว9ยุคเนี่ยนะครับหรือ9ช่องเนี่ยนะพอเรารู้ตำแหน่งที่ดีๆแล้วเนี่ยเราก็มาหาประตูหาตำแหน่งที่เราต้อง ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวตำแหน่งที่จะต้องหยุดนิ่งนะครับอันนี้เหี่ยงคงนะเหี่ยงคงเนี่ยอย่างตำแหน่งที่เขาว่าเหมาะสำหรับเป็นห้องอ่านหนังสือเหมาะสำหรับเป็นห้องที่เอาไว้ใช้ทำงานใช้ความคิดเยอะๆเนี่ยก็ต้องมีดาว1กับดาว4นะครับดาว1หมายถึงปัญญาดาว4หมายถึงบัณฑิตไงนะครับถ้ามีดาว1ดาว4ก็เป็นคู่ความฉลาดรอบรู้นะครับก็เหมาะสำหรับทำโต๊ะเรียนโต๊ะอ่านหนังสือห้องทำงานใช้ความคิดเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเหี่ยงคง นะถ้าแบบซำง้วนล่ะโอ้ยซำง้วนเนี่ยนะ เวลาใช้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ใช้แบบเหียงคงที่บอกว่า1คือปัญญานะ2คือเจ็บป่วยนะ3ทะเลาะเหียงคงไม่ได้ใช้อย่างนั้นครับเหียงคงเนี่ยแบ่งตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขโชคลาภและตัวเลขบารมีนะครับในแต่ละยุคเนี่ยจะมีดาวบารมีดีๆและดาวโชคลาภดีๆอยู่อย่างละ4ตัวนะครับอย่างยุคปัจจุบันเนี่ยคือยุค8ถูกไหมอย่างในยุค8เนี่ย ดาวเลข8ก็จะต้องเป็นดาวโชคลาภนะครับโชคลาภต้องดีนะครับ8ดาวที่เป็นโชคลาภ ดาวที่เป็นโชคลาภก็จะมี9 8 7 6นะครับดาวบารมีก็จะมี1 2 3 4มันจะไม่มีเลข5นะในหลักฮวงจุ้ยจะไม่ค่อยใช้เลข5กันแต่มีในเลข5มีนะแต่ว่าไม่ค่อยนิยมใช้ อย่างในแบบซำง้วนเนี่ยเขาจะไม่มองว่าเลข5เป็นดาวเสียแต่ว่ามองว่าดาวเลข5เป็นดาวกลางๆทีเนี้ย ในแบบซำง้วนเนี่ย อันเนี้ยยากมันต้องเรียนนะครับในแบบซำง้วนเนี่ยดาวแต่ละดวงจะมีธาตุของมันนะครับดาวเลข1เนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำนะเลข2เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟนะ3เป็นไม้นะ4เป็นทองนะ5เป็นดินนะแล้ว6ก็กลับมาเป็นน้ำใหม่7ก็เป็นไฟ8ก็เป็นไม้นะครับ9ก็เป็นทองนะครับ10เนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับแต่ว่าเขาเอา10ขึ้นมาให้มันตรงกับเลข5ให้เป็นธาตุดินก็เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ซำง้วนเนี่ยเขาก็จะไปดูว่า ธาตุไหนเนี่ย <laughs> มันสอดคล้องกับธาตุไหนแล้วเวลาไปอยู่ในดาว9ช่องอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันไม่ขัดแย้งกันโชคลาภมันดีบารมีมันดีเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ตำแหน่งนั้นน่ะไปในเรื่องไปในราวที่เกี่ยวข้องกับธาตุแล้วก็ความโดดเด่นเนี่ยของท่านนั้นแต่ว่าซำง้วนเขาก็จะมีการแบ่งแยกนะว่าอย่างสมมติในยุค8เนี่ยใช่ไหมครับดาว8เนี่ยก็จะเป็นดาวที่ดีในตำแหน่งโชคลาภเลข2เป็นตำแหน่งที่ดีในบารมีนะครับเขาจะมีวิธีการใช้การวางตำแหน่งแตกต่างกับเหียงคงแต่ผมลองใช้ทั้ง2วิธีแล้วจะบอกให้ว่าทั้งเหียงคงและซำง้วนเนี่ยตำแหน่งที่ดีของบ้านเนี่ยอาจต่างกันเล็กน้อยแต่ตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยนะเกือบเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันก็เกือบหมดอ่ะเหมือนกันเกือบหมดมันจะมีตำแหน่งที่แบบไม่ดีเอาไว้ให้เราหลีกเลี่ยงนะครับเวลาเราหลีกเลี่ยงเนี่ยเราก็มักจะเอาไปใช้เรื่องของเป็นห้องครัวบ้างแหละเป็นห้องน้ำบ้างแหละหรือเป็นห้องเก็บของบ้างแหละจริงๆเนี่ยทั้งซำง้วนและเหียงคงอ่ะจะมีลักษณะวิธีการใช้ผลลัพธ์ในการใช้เนี่ยครับผลลัพธ์จะคล้ายๆกันแต่วิธีใช้เนี่ยสิมันแตกต่างกันนะครับทีนี้วิธีการใช้เนี่ยถ้าถามผมนะผมชอบใช้วิธีไหนมากกว่าเอาจริงๆ มันก็ดีทั้งสองอย่างแหละ แล้วก็มีลูกเล่นแตกต่างกันซำง้วนเนี่ยนะข้อดีของซำง้วนคือ ซำง้วนมักจะ เขาเรียกว่าอะไรความยืดหยุ่นในการใช้อะ ดาวเก้ายุคแบบซำง้วนจะมีความยืดหยุ่นที่มากกว่า สามารถเลือกใช้ประตู สามารถเลือกวางตำแหน่งที่ดีๆเนี่ย <coughs> ได้ง่ายกว่าแบบเหียงคง คือ ข้อกำหนดตายตัวของซัมง้วนเนี่ยมันน้อย มันสามารถปรับได้ มันดิ้นได้นะครับ แต่เหียงคงเนี่ย ข้อดีของเหียงคงคือมีลูกเล่นนะ มีลูกเล่นที่เยอะกว่า ยกตัวอย่างเช่น อย่างเหียงคงเนี่ยจะเน้นเรื่องการสร้าง คือทั้งเหียงคงและซัมง้วนเนี่ยเน้นเรื่องประธานเหมือนกัน แต่ว่าเหียงคงจะเน้นมากกว่า เพราะว่าเหียงคงเนี่ยถ้าเราย้ายประธานเนี่ยเท่ากับว่าเราย้ายตำแหน่งของดาวเก้ายุคด้วย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะมันจึงมีลูกเล่น การย้ายประธานไว้ตรงกลางบ้าน ด้านซ้าย ด้านขวาก็ดี หรือวางแบบวางทะแยงมุม 45 องศาอย่างเงี้ยนะครับ เหียงคงก็สามารถมีลูกเล่นพวกนี้ มันทำให้บ้านเนี่ยมันเกิดการปรับ เกิดการพลิกแพลง เกิดการทำ มันทำให้ศิลปะของความเป็นฮวงจุ้ยเนี่ย มันดูมีลูกเล่น มันดูสนุก มันดูทำให้คนมีอะไร หรือสินแสมีอะไรทำ มีอะไรบอกให้เจ้าของบ้านเนี่ยได้ปรับปรุงตกแต่งบ้านเนี่ยครับ อันนี้คือข้อดีของเหียงคง แต่ผมจะเล่นอย่างนี้ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเรื่องของบ้านเนี่ยนะครับ เป็นศาสตร์ที่ เชื่อได้ไหม ผมว่าก็เชื่อได้นะเพราะว่าเท่าที่สัมผัสมาเนี่ย คือฮวงจุ้ยมันมีเหตุผลนะ แล้วมันก็มีเรื่องของความเชื่ออยู่ ซ่อนอยู่ทั้งสองอย่างนะครับ เอาเป็นว่าคนที่ทำบ้านเนี่ยหรืออยากดูฮวงจุ้ยเนี่ยต้องถามคำหนึ่งก่อนว่าเชื่อไหม นะครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยไม่ต้องไปทำ นะครับ เสียเงินเสียดายตังค์แล้วก็อาจจะไม่ถูกใจ แต่ถ้าท่านเชื่อผมว่าฮวงจุ้ยทำไปเถอะ มันทำให้เกิดความสบายใจ มันทำให้เกิดความสบายใจ เกิดความรู้สึกดีในการใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน มันทำให้บ้านของเราเนี่ยมันมีการตกแต่ง มันมีการวางสิ่งของ มันมีการจัดวางที่ดูแล้วมันมี เขาเรียกว่าอะไร มันมีศิลปะ มันมีระดับมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย การสร้างประธานของบ้าน ถ้าในแบบเหียงคงเนี่ยนะ มันจะทำให้บ้านเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานะ เหียงคงการสร้างประธานบ้านเนี่ย มันทำให้ แขกบ้านของเราเนี่ยเวลาเขามาเนี่ยนะ มาแล้วมันเห็นจุดเด่นของบ้าน มันเห็นความงามของบ้าน มันเห็นว่าบ้านเราเนี่ยมันมีความสวยงามที่มีเอกลักษณ์ เนี่ยคือจุดเด่นของเหียงคง แต่ในแบบซัมง้วนเนี่ยมันจะเป็นความสบายใจในเรื่องของ การวางตำแหน่งต่างๆของบ้านเนี่ย มากกว่า จริงๆผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะ เพียงแต่ว่า เล่าให้ฟังว่าเวลาเอาไปใช้เนี่ยอารมณ์หรือความรู้สึกในการใช้ของทั้งสองศาสตร์เนี่ยมันแตกต่างกัน นะครับ ตัวผมเองจัดฮวงจุ้ยบ้านไหม ผมก็จัดนะ แต่ว่าผมจัดแบบเหตุและผลไม่ได้อาศัยความเชื่อขนาดนั้น ผมใช้ดาวเก้ายุคไหม จริงๆก็ใช้นะครับ แต่ว่า ให้ความสำคัญกับในรูปแบบของเอาหนา เดี๋ยวจะหาว่าผมไปสนับสนุนสำนักใดสำนักหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าผมก็ใช้ดาว9ยุคเหมือนกันแต่ว่าผมจะพยายามอยู่บนเรื่องของเหตุและผลเป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในตำแหน่งของ แม่อย่างเงี้ยภายในบ้านเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเรียนอย่างนี้ก่อนตำแหน่งต่างๆของภายในบ้านเนี่ยบางคนไปใช้สับสนหรือปะปนกับเรื่องของ60มังกรนะครับ60มังกรกับดาว9ยุคเนี่ยเป็นคนละวิชากันนะครับคือการใช้60มังกรเนี่ยมันจะบอกตำแหน่ง แม่พ่อลูกคนที่1คนที่2คนที่3ใช่ไหมแบ่งเพศชายหญิงเนี่ยมันก็จะบอกตำแหน่งกันไปแต่ดาว9ยุคเนี่ยมันไม่ได้บอกนะว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งพ่อตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งแม่มันใช้ดาวเนี่ยในการไปกำหนดจุดที่ดีในการทำประตูในการทำห้องครัวห้องรับแขกพวกนี้ไอ้ดาว9ยุคอ่ะจะเป็นแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะดูฮวงจุ้ยเนี่ยนะ เราจะไปดูแต่ดาว9ยุคไม่ได้เราก็ต้องไปดู60มังกรด้วยนะครับทีนี้พอเราจะดู60มังกรเนี่ยมันก็จะมีเรื่องการหา รหัสธาตุบุคคล นักษัตรอะไรนะครับแล้วเป็นเรื่องของเบญจธาตุอีกไล่สีไล่วัตถุอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยมีอะไรให้เรียนรู้เยอะแยะมีอะไรให้เรา ดูเยอะมันขึ้นอยู่กับว่า เราสบายใจไหมเราเชื่อไหมกับเรื่องของฮวงจุ้ย ถ้าเชื่อแล้วเราสบายใจก็ทำนะครับแต่ถ้าไม่เชื่อทำแล้วเกิดความไม่สบายใจแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับฮวงจุ้ยนะครับ ต่อให้มันทำดีแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าทำไปแล้วไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจอันนี้อย่าทำนะผมเป็น หมอเป็นโหรด้วยเป็นซินแสด้วยดูได้ทั้งดวงดูได้ทั้งบ้านนะครับแล้วก็ศึกษาไปหลายศาสตร์พยายามจะมาสื่อสารในเรื่องของเหตุและผลให้ฟังกันเยอะๆนะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนี่ยท่านไหนมีคำถามหรือ อยากนำเสนออะไรให้มาพูดให้ฟังเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามทำคอนเทนต์เรื่องของดาว9ยุคกับเรื่องของ60มังกรมาให้ฟังกันอีก นะครับ จะได้เอามาเป็นวิทยาทานให้กับตัวเองทำบ้านตัวเองหรือบ้านคนอื่นก็ได้นะก็ว่าไปนะครับสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ